อย่างเมื่อเช้ากับเมื่อกี้เนี่ยครับ คนที่หลวงตาเล่าให้ฟังเศรษฐีคนที่หนึ่งอะครับ ก็เลยอยากจะเรียนถามหลวงตาว่าเอ๊ะ ปกติเนี่ย พวกนี้มันบังคับไม่ได้แต่ทำไมมันถึง มันถึงเข้าไปอยู่ใน คือมันสงบเองของมันเองใช่ไหมเราทำเหตุอย่างเดียวใช่ไหมมันก็สงบของมันเองไปเลยใช่ไหมครับ
คือความสงบเนี่ยมันเป็นพื้น ความสงบเนี่ยนะ
ครับ
ภายในใจเราหรือความสงบในธรรมชาติเนี่ยคือพื้นเดิม
อ๋อ
พื้นเดิม แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันไม่สงบแล้วความปรุงแต่งเนี่ยมันมาปะแต่งที่หลัง มันถึงสงบได้ไงเวลาเมื่อไม่หลงไปกับความปรุงแต่งความคิดความปรุงแต่ง เมื่อไม่หลงไปกับความไม่มีตัวเราหลงไปกับความคิดปรุงแต่งอ่ะใจมันเลยสงบเพราะว่าธรรมชาติเดิมของใจเราเนี่ย มันสงบเป็นความสงบ เป็นความเงียบเป็นความสงัดเป็นความว่างเปล่า เหมือนกันเนี่ยธรรมชาติตอนเนี้ย ถ้าท่านไม่ไม่หมกมุ่นอะไรภายในจิตใจไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรเนี่ย ท่านจะสัมผัสได้ถึงความเงียบความสงบความสงัดไปทั้งโลกธาตุภายในวัดเนี่ย มันเงียบสงบสงัดร่มเย็นจิต ไม่ได้มีความทุกข์ความเร่าร้อนอะไรนั่นคือธรรมชาติเดิมของธรรมชาติเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของธรรมชาติคือ ธรรมชาติดั้งเดิมก่อนมีการเคลื่อนไหว เพราะ อย่างใบไม้เนี่ย เธอดูดิตอนนี้ใบไม้ไม่กระดิก ใบไม้ไม่กระดิกเลย
ครับ
นี่คือธรรมชาติเดิม
อืม
แต่พอมีมีมีอากาศเคลื่อนที่ ก็จะทำให้ ใบไม้เนี่ยมีเหตุปัจจัยทำให้ใบไม้นี้เคลื่อนไหว แต่ใบไม้เคลื่อนไหวเนี่ย อันนี้เป็นส่วนที่ มันปรุงแต่งเพิ่มปรุงแต่งที่ ที่มันไม่ใช่เป็นธรรมชาติเดิมธรรมชาติเดิมคือมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหว ดังนั้นความความเคลื่อนไหวไม่ใช่ธรรมชาติเดิมความคิดความปรุงแต่งหรือใบไม้ไหวเนี่ยไม่ใช่ธรรมชาติเดิมดังนั้นมันจะไหวอยู่ใน ในสถานในใน ไหวอยู่ในขนาดเดียวกันตลอดเวลาไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติเดิม มันไหว เดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็ต้อง หยุด แล้วก็มีเหตุปัจจัยให้มันไหวใหม่มันก็ไหวใหม่แล้วมันก็หยุด ไหวใหม่แล้วมันก็หยุด ธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ยเป็นธรรมชาติเดิม ธรรมชาติดั้งเดิมภายในใจเราเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งแปลกปลอมเพิ่มเติม มันจึงไม่สามารถที่จะคงที่ไหวคงที่สภาพอย่างนั้นได้ตลอดกาลมันต้องไม่เที่ยงมันตกอยู่ใต้กฎไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับ
ดังนั้นธรรมชาติใดก็ตามที่เคลื่อนไหวอ่ะ มันเคลื่อนไหวแล้ว มันต้องสุดท้ายมันก็ต้องเสื่อมผุพังแตกดับสลายตาย หรือว่า ลมพัดก็ต้องกลับมาคืนสู่ความสงบตามสภาพเดิมแล้วก็เคลื่อนไหวใหม่แล้วก็กลับมาสภาพเดิมแล้วเคลื่อนไหวแล้วกลับมาสภาพเดิมเพราะฉะนั้นสภาพเดิมของมันที่แท้จริงของเราเนี่ยภายในใจเรากับสภาพในธรรมชาติคือสภาพที่ไม่เคลื่อนไหวไม่ปรุงแต่งมีความสงบราบเรียบ
อืม
ไอ้สภาพเนี้ยเขาเรียกว่าสภาพไม่ทุกข์ แต่สภาพเคลื่อนไหวเป็นสภาพที่เป็นทุกข์ มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจสภาพของธรรมชาติความจริงอย่างเนี้ย ถ้าไม่มีถึงบอกกับหมอเมื่อกี้เนี่ย โยมหมอว่า ถ้าไม่ไม่หลงไม่มีตัวเราหลงไปกับความปรุงแต่งอ่ะเดี๋ยวความปรุงแต่งมันก็ดับมันเองเพราะว่ามันไม่ใช่สภาพเดิมสภาพเดิมของมันคือธรรมชาติที่ ยังไม่มีการปรุงแต่ง ดังนั้นความคิดความปรุงแต่งเนี่ยมันยังไม่ใช่สภาพเดิมเพราะสภาพเดิมของมันคือความไม่ปรุงแต่ง แล้วก็มันก็คิดปรุงแต่งขึ้นมาแต่คิดปรุงแต่งขึ้นมามันก็ไม่ใช่เป็นความผิดอะไรเพราะว่ามันเป็นชีวิตไง ชีวิตต้องคิดปรุงแต่งแต่เมื่อไม่มีตัวตนหลงไปกับความคิดปรุงแต่งเดี๋ยวมันก็ต้องกลับคืนสู่สภาพเดิมเป็นความสงบ
ทำไมตอนอยู่ในสภาพสงบแล้วมันต้องมีน้ำตาไหลด้วยครับ
ไอ้ที่น้ำตาไหลก็เพราะว่ามันเป็นสะเทือนใน ไอ้อวิชชาคือความโง่ภายในใจมาหลายภพชาติเป็นอสงไขยเป็นกัปที่โง่แล้วทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์แล้วในร่างของสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ร่างของมนุษย์ร่างเทวดาร่างอะไรเปลี่ยนไปไปแล้วก็ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์แล้วทุกข์อีกตกระกำลำบาก ไป ทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายถูกประหารชีวิตถูกเขาฆ่า ไปฆ่าเขาไปอะไรทำบาปกรรมมามากมายดังนี้เนี่ยไอ้จิตเนี่ย พอมันเรียนรู้ความจริงอ่ะ มันเลยสะเทือนว่ามันเนี่ยไม่ใช่เราอ่ะนั่น จิตเนี่ยมันรู้ความจริงว่ามันสะเทือนถึงว่ามันเนี่ยโง่มากเลยโง่มันนานที่ทำให้มันเนี่ย ต้องเป็นทุกข์แต่ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันแค่เกิดในชาตินี้แล้วตายในชาตินี้แต่จิตเนี่ยมันไม่ได้ตายไปด้วยไง มันเลยต้องรับทุกข์ทรมานรับกรรมมาในร่างต่างๆเนี่ยไอ้ร่างที่อาศัยเนี่ยตายทุกชาติแต่จิตที่เป็นทุกข์เนี่ย มันต้องรับกรรมในร่างนั้นเนี่ย ในแต่ละภพชาติแล้วก็ ต้องเป็นทุกข์ไปตกนรกก็เพราะว่าเนี่ยก็เพราะจิตที่มันโง่ๆนี่เนี่ย มันเลยไปตกนรกในร่างของสัตว์นรกเนี่ยดูสิ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ไอ้ขันธ์ห้ามันไม่ไปตกนรกด้วยเพราะขันธ์ห้ามันตาย แต่ไอ้จิตมันไม่ตาย ที่ยึดไว้อะจิตที่ยึดไว้มันไม่ตายมันก็ไปตกนรก โอ้โหไปตกนรกมันก็ไปทุกข์ยากลำบากดังนั้นนะเวลาพอมัน เข้าใจธรรมถึงใจ ไอ้จิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไอ้ขันธ์ห้ามันไม่ไม่ได้ปรารถนาจะร้องไห้ แต่ไอ้จิตเนี่ยมันสะเทือนถึงใจว่า ไอ้ไอ้ความโง่อันเนี้ยจิตมันสะเทือนของมันเอง โดยที่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจิตมันสะเทือนแล้วมันต้องร้องไห้แต่จิตเนี่ยมันมันสะเทือนมันเสียใจมันคล้ายๆกับว่า กูไม่น่าโง่ขนาดนี้เลยกูไม่น่าทุกข์ขนาดนี้เลยกูน่าจะพบพุทธเจ้าพบพระธรรมคำสอนมานานแล้วไม่งั้นกูต้องไปเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นอสงไขยนานขนาดนี้ไม่ต้องมาทุกข์ลำกับตกลำบากขนาดนี้ จิตเนี่ยมันลำพึงลำพันของมันเองมันทุกข์มันเองมันร้องไห้เองนี่ไอ้ขันธ์ห้าเป็นส่วนประกอบมันก็เลยน้ำตาเลยไหลออกวันนี้เพราะจิตมันน้ำตาไหลไม่ได้ <laughs> มันเป็นน้ำตาตกในมั้ง แต่ไอ้น้ำตาไหลออกข้างนอกคือไอ้ขันธ์ห้า
อ๋อครับแล้วก็บางทีก็ เพื่อนคนไข้เข้ามาแล้วก็ อธิบายแล้วก็แทรกธรรมะไปด้วยเขาก็ร้องไห้ต่อหน้าผมไปเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ยังงงๆอย่างคนไข้ที่เขาให้ไตคุณพ่อเนี่ยผมก็อธิบายว่าคุณกำลังให้ไตพ่ออรหันต์อยู่นะ เขาก็ร้องไห้ต่อหน้าเลยนะครับผมก็เลยงงว่าเฮ้ย แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาร้องไห้ทำไมครับอย่างนั้นนะประมาณนั้น
ปกติคนก็ฟังไฟเสียลูกตาว่า ลูกศิษย์ลูกตามันขี้แยมากเลย เดี๋ยวคนนั้นร้องไห้คนนี้ร้องไห้เออพอก็โดนก็ตัวเองก็ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหรอก เขาจึงรู้ว่าโอ้โหมันมันสะเทือนออกมาจากข้างในทั้งที่ไอ้ขันธ์ห้าของเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากร้องไห้หรอก น้ำตามันไหลออกมาเองมันไหลมาเอง
ผมก็เป็นครับตอนแรกก็ไม่เข้าใจตอนนี้
เวลามันปล่อยวางไม่ใช่ขันธ์ห้าปล่อยวางนะไม่ใช่ตัวเราปล่อยวางนะ ใจมันรับมันมันมัน มันรู้ถึงความโง่ แล้วมันฉลาดขึ้นมา เนี่ยมันน่าจะฟังพระสัทธรรมอันเนี้ยมีคนสอนอย่างเงี้ยเราเกิดมาจนโตแบบนี้เราไม่เราทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายทำบาปกรรมมาก็เยอะเลยไม่น่าเลยเนี่ยถ้าเรามันมีคนสอนมีคนชี้แนะอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เป็นถึงขนาดนี้ เราก็ต้องมาตกระกำลำบากมาหลายภพชาติจนถึงชาตินี้กว่าเราจะมารู้เดียงสากว่าจะมารู้พระสัทธรรมคำสอนเนี่ยกว่าจะมาเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรโอ้โหมันผ่านเวลามันน่าปล่อยให้มันเสียเวลาไปมากมาย เสียหายไปมากมายแต่โชคดีเรายังไม่ตายซะก่อนได้มาพบ ธรรมชาติเดิมแท้ ธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยมันที่ใจเราเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติของเราไม่ได้ธรรมชาติของใคร มันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่เหมือนกันในพุทธเจ้าในใจพุทธเจ้าในพระอรหันตสาวกในในในพระปัจเจกพุทธเจ้าในปุถุชนในสัตว์เดรัจฉานเนี่ยธรรมชาติเดิมแท้คือธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่ปรากฏอะไรไม่กระเพื่อมไม่ไหวตัวไม่ไหวติง ไอ้ส่วนธรรมชาติของความปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารเนี่ย กระเพื่อมไหวตัวไหวติงเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่เรียกว่าปรุงแต่งมันจึงตั้งอยู่สภาพนั้นไม่ได้มันเลยตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดากลับไปสู่ความไม่ปรุงแต่ง แล้วก็ปรุงแต่งใหม่แล้วก็กลับดับกลับไปสู่ความไม่ปรุงแต่งแล้วก็ปรุงแต่งใหม่แล้วก็ดับกลับไปสู่ความไม่ปรุงแต่ง อย่างไอ้ร่างกายจิตใจเราขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะก่อนที่จะเกิดมาในโลกนี้ก็ไม่มีไม่มีตัวท่านมานั่งมานั่งในโลกนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่มีแล้ว พวกท่านทั้งหลายที่มานั่งมานั่งกันอยู่เนี่ยก็ มามานั่งกันเท่าอายุของท่านตอนเนี้ย เกิดมาในโลกนี้ลืมตาดูโลกเท่ากับอายุของท่านแต่ละคนเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ ท่านก็ จากไป กลับไปสู่ความไม่มีตัวท่านตามเดิม ไอ้ความไม่มีเนี่ย มันของเดิม แล้วก็มีขึ้นมาแล้วก็กลับไปสู่ความไม่มีอันนี้ของเดิมแต่มีมาแล้วเพราะความไม่รู้เนี่ยมันก็เลยไปทำบาปกรรม แต่บางทีบางคนก็ยังโชคดียังทำกรรมดี ทำกรรมดีแต่ หลายคนก็ตามใจกิเลสจนไปทำกรรมชั่วต้องรับบาปข้อกรรมไป
แล้วก็เวลาเวลาพบหรือเห็นถึง ความสงบนั้นก็จะทำให้ มันมีความเมตตาคนอื่นเองโดยที่ เราก็ไม่เข้าใจว่า มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่น
ก็เพราะว่าความสงบนั้นมันคือรสของธรรม ที่ที่พุทธเจ้าตรัสว่ารสอะไรไม่เลิศเท่ารสของพระธรรมหรือรสของพระนิพพาน เป็นรสของความสงบเย็น ตอนนี้เหมือนคนเราอะ คุณ ไป ไปเจอร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกใช่ไหม คุณไปได้กินอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกอะไรสักอย่างนึงอะที่คุณชอบใจมากเลยชอบมากๆกินแล้วอร่อยที่สุดในโลก โดยธรรมชาติอะ ถ้าคุณกินอร่อยที่สุดในโลกนะคุณกินเนี่ยปุ๊บคุณจะต้อง นึกถึงคนที่ คุณอยากจะซื้อไปฝากอยากให้เขาได้กิน ขึ้นมาเองเลย เพราะว่า คุณได้ดื่มรสมันไปแล้ว ได้ลิ้มรสมันคุณได้ดื่มรสมันแล้วคุณรู้เลยว่ารสเนี้ยเป็นรสที่เลิศที่สุดในโลกไม่มีอะไรเทียบเท่า คุณจะต้องนึกถึงคนอื่นก่อนเลยนึกถึงคนที่คุณรักคน คนอื่นๆว่าอยากให้เขาได้ ดื่มรสอันนี้บ้าง
แต่เมื่อเช้ามันไม่เป็นอย่างนั้นอาจารย์มันคือมันเห็นอย่างเห็นน้องเมื่อเช้าที่มาตัก ถวายผมก็เห็นเขาเหมือนน้องเลยคือน้องของผมเอง คือก็ขึ้นไปถวายเลย คือเหมือนกับให้เขาได้ลิ้มรสอะไรเงี้ยบ้างก็คือ คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้คือตอนแรกกับเมตตาไอ้หลานแต่พออาจารย์บอกว่าถ้ามีตัวเมตตาหลานมันก็จะมีตัวกูของของกูอยู่ พอเห็นตรงนั้นเสร็จเนี่ยมันก็เลยอ๋อ คนอื่นก็เหมือนหลานของเราด้วยหรือน้องของเราด้วยก็เลยอ๋อ มันก็เลย มันก็แปลกครับมันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากสำหรับผมครับ
คือมันเป็นเมตตาอัปปมัญญา แต่เมตตาที่มันใจแคบๆมันคือเมตตาแต่ เราอร่อยใช่ไหม เราก็ให้แต่เพราะอยากได้ให้คนเฉพาะคนที่เรารักคนเดียว คนอื่นเราไม่ซื้อไปให้ แต่พอเมตตาอัปปมัญญามันก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้มากินอาหารร้านนี้เพราะอาหารร้านนี้ไม่ใช่ของเรา รสของพระนิพพานไม่ใช่ของเรา แล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด คนในโลกในจักรวาลนี้ โดยจิตวิญญาณทุกดวงในจักรวาลนี้มากินก็ไม่หมดรสเนี่ยรสของพระนิพพานเนี่ยเราจะหวงก็ทำไม ดังนั้นมันคนละอย่างกัน เมื่อเราดื่มรสของนิพพานรสของพระธรรมที่เป็นความ ไม่มีอะไรเป็นความก่อนปรุงแต่งเป็นสภาพเดิมของธรรมชาติภายในใจเราและธรรมชาติภายนอกอันนี้เขาเรียกธรรมชาติของนิพพานธรรมชาติเดิมเมื่อเราได้ดื่มรสธรรมชาติเดิมเราก็อยากให้ทุกคนน่ะได้รับรู้ถึงธรรมชาติสภาพเดิมภายในใจเราและสภาพธรรมชาติเดิมภายนอกก่อนการปรุงแต่งมันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติดื่มกันเท่าไหร่ในจักรวาลนี้ในโลกนี้ ทุกคนมีสิทธิ์หมดมีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้ดื่มรสของพระนิพพานรสของพระสัทธรรม เพราะมันเป็นธรรมชาติเดิมภายในใจของทุกคน และเป็นธรรมชาติเดิมเดียวกันคือธรรมชาติก่อนการปรุงแต่ง